ตอนมาเปลี่ยนหัวเปลี่ยนตัวกันเถอะ
สิบสามสิงหาคมแล้วนะ จะทำทันจริงๆนะเหรอ การบ้านปิดเทอมหน้าร้อนน่ะยังไม่ได้แตะเลยสักหน้าไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องห่วงแล้วครับยังเหลืออีกตั้งสองอาทิตย์แน่
อืมแค่สองอาทิตย์ต่างหากล่ะ แม่เห็นเราทำตัวแบบนี้ทุกปีสุดท้ายก็มาเร่งปั่นตาเหลือกในวันที่สามสิบเอ็ดเลยนะ
เออ
โดราเอมอน
ครับครับ
คอยเฝ้าไว้ให้ดีๆนะ
ครับ
ฝากด้วยล่ะ
กึกครับเอ้ย เออ
วันนี้ออกไปเล่นไม่ได้แล้วสิ
โอ้ยแต่ว่าที่แม่พูดมันก็ถูกนะเริ่มลงมือทำการบ้านสักทีเถอะนะ
ว่าแต่ทำไมฉันถึงหัวไม่ดีเอาเลยนะ ถ้าหัวดีชิสุกะการบ้านแค่นี้ทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วแท้ๆเฮ้ยเฮ้ยจริงสิ อะไรมอน
เอ้ยเออ
ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะ รับรองทำการบ้านปิดเทอมหน้าร้อนเสร็จรวดเร็วแน่นอนฉันนี่ฉลาดจริงๆเลย
เอออะไรเหรออ้าว จะเอาหัวของตัวเองไปเปลี่ยนกับคนอื่นเหรอ
ใช่ก็เอาหัวฉันไปเปลี่ยนกับหัวของชิซุกะยังไงล่ะแล้วถ้าใช้หัวชิซุกะทำการบ้านแค่แป๊บเดียวมันก็เสร็จเรียบร้อย
เอ้ย
นี่มีของแบบนั้นบ้างหรือเปล่าล่ะ
เอ้ยคิดได้ยังไงเนี่ยฮะของแบบนั้นน่ะ
ไม่มีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
มีสิ
นึกอยู่แล้วเชียว
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
มีเหรอ
เครื่องมันใหญ่อะนะเอาตรงนี้ละกันนะเอาสิมาเริ่มเลย
โอ้โห
เครื่องสับเปลี่ยนอวัยวะ มาลองทดสอบดูก่อนนะเข้าไปในนั้นเลยสิแล้ว
เออเออเออ
อ่ะ อ่ะเปิดแล้ว
โห
เข้าไปเลย
น่ากลัว
เข้าไปดิเร็ว
เออเอาเข้าแล้ว
ฮึบอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เออ ปิ้ง อืม เออ
เปลี่ยนหัวกันได้จริงๆด้วยอะ
ใช่ใช่เจ๋งมากเลยไหมล่ะ
ดีละถ้าฉันเปลี่ยนหัวกับชิซุกะเรื่องการบ้านก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เอ้ยแต่ว่าถ้าแม่เห็นแล้วแย่แน่เลยไปหลังภูเขาดีกว่า
เออโอเคโอเค
ชิซุกะจ้า
อ้าวโนบิตะ
ฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องนะไปด้วยกันหน่อยได้ไหมล่ะ
ตอนนี้ฉันดูทีวีอยู่นะสิ
อย่าพูดอย่างนั้นนะขอเวลาแป๊บเดียวเองจริงๆ
แล้วจะขอร้องอะไรอีกล่ะ
แค่ครั้งเดียวก็ยังดีอ่ะฉันอยากทำการบ้านแบบไม่ติดขัดบ้างอ่ะ
อ้าวงั้นก็ทำสิจ๊ะ
แหมมันก็ต้องทำอยู่แล้วล่ะแต่ว่าฉันมันหัวไม่ดี เลยอะเนาะ
อย่าไปคิดแบบนั้นสิ
ชิซุกะน่ะหัวดีกว่าฉันตั้งเยอะ
จะไปถึงไหนกันเนี่ย
ตรงนั้นไงตรงนั้น
นี่นี่ทางนี้
เอ๊ะอันนี้นี่อะไรเหรอ
เครื่องสับเปลี่ยนอวัยวะน่ะ
ฮะ
ฉันอยากจะใช้เจ้าเครื่องเนี้ยเปลี่ยนหัวของตัวเองกับหัวของชิซุกะสักพักหนึ่งน่ะ
เปลี่ยนกับหัวของฉันงั้นเหรอ โอ้ย โอ้ย ไม่ไหวไปละ
อ้าวอย่าอย่าอย่าเพิ่งไปสิชิซุกะอย่าเพิ่งไป
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 เออ
นึกว่าจะขออะไรซะอีก
ขอร้องแล้วนะครับชิซุกะเออแค่เช้าวันพรุ่งนี้ก็พอแล้วอ่ะ
เออครั้งเดียวในชีวิตก็ยังดีช่วยทำให้ความปรารถนาของเด็กน้อยตาดำๆที่อยากจะมีหัวสมองอันชาญฉลาดเป็นจริงได้สักทีเถอะนะครับช่วยหน่อยนะครับ
ได้โปรดเถอะครับกรุณาเถอะนะครับ
ได้โปรดเถอะครับกรุณาเถอะครับ
นี่ยังไงก็ไม่ใจอ่อนฮะ
ชิซุกะจ๋า
เฮ้ย อ๋อ เข้าใจแล้วล่ะ
ฮึบอ่ะกดฮึบ
อ๋อ อ้า อ้า
ปิ้งเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วต้องรีบเปลี่ยนคืนนะ
อืออืออือ
ถ้าอย่างนั้นฉันไปดูทีวีต่อก่อนแล้วกันนะ
ขอบใจนะ ทีนี้แหละฉันจะได้ทำการบ้านอย่างลื่นไหลด้วยหัวของชิซุกะสักทีหนึ่ง
เจออ่ะ
เฮ้ย
เข้าใจแล้วละถ้าเปลี่ยนหัวแล้วไม่เปลี่ยนตัวด้วยก็ไม่มีความหมายอะดิ
โอ้โอ้ย
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยอย่าเลยอย่าอย่าอย่าไม่มีทางอย่าหรอกไม่มีทาง
ชิซุกะจ๋าขออีกทีขออีกทีขออีกทีนะนะชิซุกะโถเป็นแบบนี้ฉันไม่เอานะ
ชิซุกะนะคงจะไม่ยอมเหมือนกันนั่นแหละเดี๋ยวเขาต้องกลับมาเปลี่ยนแน่เลย
เออ
เออ เออเออ
อะไรเหรอ
เออคือว่าขอยืมขาหน่อยได้ไหมความฝันของฉันจะได้เป็นจริงนะทีอะดิ
ขาของชิซุกะเนี่ยนะ
เออเออเออก็ดูดิขาฉันน่ะมันสั้นมันจะตายไป
เออนั่นน่ะสิเนอะ
ถ้าได้เปลี่ยนเป็นขายาวๆฉันจะได้เอาไปวิ่งแถวๆนี้เพื่อสัมผัสกับความเร็วของตัวเองไงเล่ายังไงดีไหม ตึ๊บตึ๊บเจอ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว สำเร็จแล้ว
อ้าวเจ็บ
นี่ดูสิดูสิดูสิเป็นไงเป็นไงเท่ไปเลยใช่ไหมล่ะดีละถ้างั้นฉันขอไปวิ่งแถวนี้หน่อยนะไปเลยระวังเข้าที่วิ่งวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยเร็วเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บเร็วจังเลยเร็วจังเลยโอ้ยขายาววิ่งเร็วปุ๊บเลย
โอ้โห เฮ้ยอะไรอะไรอะไรโดราเอมอนเหรอน่ะ โอ้ โดราเอมอน
อะอะไร
จริงๆเหรอเนี่ยวันนี้
รู้สึกนายดูต่างจากเดิมนิดหน่อยนะเนี่ยอ่ะอ่ะแม่นึกแล้วเชียว ว่าต้องรู้พยายามไม่ให้สะดุดตาแล้วเชียวนะแจ่มเจ๋งไหม่เล่ายูฮ
ฮะ ฮะ ฮะ
ู
ฮะ เครื่องสับเปลี่ยนอวัยวะเหรอเนี่ยนะจริงเหรอ
อืมใช้เปลี่ยนชิ้นส่วนร่างกายกับคนอื่นได้น่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ เอาแล้วนั่นแขนของใครกันเหรอ
แขนของชิซุกะน่ะ
อ๋องั้นขอร้องละเอามาสับเปลี่ยนกับแขนของฉันหน่อยนะ
เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออแม่อยากได้แขนที่เรียบเนียนกับนิ้วที่เรียวยาวแบบนี้จังเลยอะ
เอ้ย ไม่ได้หรอก
น่าแป๊บเดียวเองนะจะเป็นไรไปเล่า
แต่ฉันว่าทำแบบนั้นมันไม่ดีนะ
อะอะไรกันนะไม่ใช่แขนของตัวเองซะหน่อยยังจะงกอีกเหรอ
แต่ว่า
อะชึบนี่ก่อน อ่า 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 ว้าวช่างเป็นมือที่งดงามจริงๆเลยแหมมือที่เรียวสวยแบบนี้แหละที่เหมาะกับฉันที่สุดมือของศิลปินแท้ สุดยอดว้าวว้าวเย่เย่
แต่ว่าฉันไม่ชอบเลยมือป้อมๆแบบเนี้ย
งั้นฉันไปก่อนแล้วนะ
แล้วรีบมาคืนมานะ
จะนอบิตะจะซื้อได้ออกก็ต้องโดนอาจให้ความ ถึงแม้ว่าอาจจะ
ลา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 
อะไรซื้อได้ออก
อ้าใจแอนเป็นไงบ้างล่ะเห็น
เฮ้ย
ฮัลโหล
ไหม
แปลกๆนั้นแบบนั้นน่ะ
สวยใช่ไหมล่ะ นี่แหละที่เขาเรียกว่ามือศิลปินล่ะ
เฮ้ย แล้วนี่นายทำได้ไงอ่ะ
ก็แบบว่าที่หลังภูเขาน่ะโนบิตะนานะ
ทำไมมืดมืด
อะ
ทำได้ไปก่อนนะเพื่อน
อะ อะ โนบิตะ
หนุย
รู้เรื่องหมดแล้วล่ะ
ใจแอน
คือว่าฉันเคยแอบฝันไว้ว่าอยากจะมีหุ่น slender เพรียวลมกับเขาสักครั้งไม่เอาแบบพุงแบบนี้ไง
เออ เอ้ยแต่ว่านี่มันตัวของชิซุกะเขานะเฮ้ย
ว่าไงนะหน่อยนะแกคนอื่นยืมได้แต่ฉันยืมไม่ได้อย่างนั้นอ่ะ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วเอ้ย
โอ้เฮ้ยเพรียวบางเป็นหน้าท้องที่เป็นราบจริงๆเลยไม่มีพุง
ไม่ใช่ช่วย
เสียงไม่เจ็บ
สุดยอดตัวเบาๆเหมือนกลายร่างเป็นนกน้อยเลยเราเกือบจะบินได้
connection ไม่ดีเลย
<laughs>
ใจแอนแล้วตรง
ฮ่าฮ่า โอ้ทำงานเหนื่อยเหนื่อย